กลับมาอีกครั้งกับ vlog ขิงข่านะคะ ลูกกอล์ฟลั่น นะคะเป็นคนโลดโผนโดยกำเนิด ไม่ได้ปีนเขาเพื่อเอาใจผัวนะคะวันนี้กิจกรรมก็คือจะไปดู กิจกรรมวันนี้จะไปดูหินบนเขานะคะ ข้างล่างเราไม่อยู่วันนี้ เราจะตามเขา ไปขึ้นเขา น่าจะนู่นนะพี่ว่านะ นู่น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 เอาเลยไปให้สุดไปดูหินกันค่ะวันนี้นะคะ ใคร ชอบ vlog ขิงข่าก็ขอบคุณมาก อากาศโอเค วันนี้พี่พอก็เลยบอกว่าต้องรีบที่จะไป ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็ไปทำภารกิจกันนะ ซึ่งวันนี้ชุดก็โอเคเหมาะกับการปีนเขาเป็นชุด เดียวกับเมื่อวาน Let's go ว่าใส่ แจ็คเก็ตข้างในไปหน่อยเพื่อให้ดูอุ่นๆ ปุ๊บ ปิดประตูเรียบร้อย เรียบร้อยยัง โอเค และที่สำคัญพี่พอบอกว่าชุดแบบนี้จริงๆคนในสมัยก่อนก็เขาก็ขึ้นเขาแบบนี้นะในช่วงที่ พวกแบบเสื้อผ้าที่มันสมัยใหม่ยังไม่ถูกผลิตขึ้นมาเอ้ย นี่คุณพอขึ้นมาปุ๊บ คุณ ฮัลโหล นางมองดิฉัน คงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ระหว่างที่ฉันเดินขึ้นเขามาอยู่ด้วยความเหนื่อยๆจริงมันชันนะเห็นแบบนี้ มันชันอยู่ หลัวอยู่ด้านหน้าหลัวอุทานว่า gorgeous เราก็ดีใจ นึกว่าหลัวชมเรา สักพักสิ่งที่เกิดขึ้นคือ หลัวถ่ายรูปวิวอยู่ แล้วพูดออกมา <laughs> ว่าวิวสวยมากเราก็แหม่คิดว่าหลัวชมนะคะ เฮ้ยอากาศดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะหยุด vlog แป๊บนึงละเพราะว่าต้องตั้งใจเดินแล้วคุณดูความหินดิ เนี่ย โหแต่อากาศ ถือว่าดีเลยเดินไปคุยไปเหนื่อยพี่พูดเลยแล้วก็ตอนนี้พี่มองหินอยู่ระหว่างคุยกับคุณนะ แล้วก็ที่สำคัญ การโดดเชือกอ่ะพี่ว่าช่วยได้เยอะมันก็เลยทำให้พี่สามารถที่จะแบบ โอ้โห ไม่เหนื่อยเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหสามารถขึ้นเขาได้สบาย กูเหนื่อยกูเหนื่อย ไป ให้ดูบรรยากาศ จริงๆแอบอู้แหละ แอบอู้แหละเผื่อเขาจะเห็นว่าอู้ไม่แคร์กูเลย เดินชับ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  <laughs> พิมพ์มาหน่อยสิในบล็อกขิงข่าว่าใครที่มีแฟนที่มีกิจกรรมแบบ ไม่ค่อยตรงกับเราบ้างแล้วเราก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ ไปด้วยกันได้อุ๊ยนั่นไงถ่ายรูปดิฉันเหรอเนี่ยให้ดูว่ามันเกิดขึ้นจริง นี่แน่ถ่ายกลับ นะพิมพ์มาหน่อยใน vlog ของเราว่าใครบ้างที่นะคะ มีกิจกรรมที่แบบ ไม่เหมือนกับหลัวเลยหรือแฟนผู้หญิงหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ต้องแบบ ปรับตัวกันหน่อยนะครับ นี่มันคือเคล็ดลับพวกแบบ นักปีนเขาเนี่ย ก็คือ เดินไปเลยฮะไม่ต้องคุยกับเขาเดี๋ยวเขาจะเดินเร็วเอง ไม่คุยกับกูเลย ทั้งทางไปนู่นละ คือจริงๆยิ่งพูดมันจะยิ่งเหนื่อย ตัดภาพเลยแล้วกัน นะเดี๋ยวตัดภาพไปข้างบนเลยนะ นู่นเลยนะจบนะ มีการหยุดพักเอ้ยไม่ตัดภาพสักทีเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเริ่มร้อนนะฮะแต่ว่า ตรงหน้า ภูเขา ให้ดูนะฮะ สีคือสวยมากเลย Hello.
Hey.
You having fun?
Yeah, absolutely.
Mm-hmm. Haha. So, this is what he does every day in the morning.
It's, I mean, it's barely morning anymore. Come on.
นี่คือกิจกรรมยามเช้านะคะ ว่าไปเดินขึ้นเขาเนี่ยก็ทำให้เรา ได้เรียนรู้จากธรรมชาติว่า ชีวิตเนี่ยนะคะมันก็เหมือนการปีนเขา ถ้าจะให้สนุกเราต้องปีนคุ้นปะ จริงๆก๊อปเข้ามาอันนี้ถ้าเป็นอันจริงๆน่าจะหมายถึงว่าชีวิตก็เหมือนกับการอะไรนะขี่จักรยานถีบจักรยานปะ ถ้าจะให้สนุกอะไรไม่รู้เราต้องถีบอะไรเงี้ยนะจริงๆพวกคำคมพวกนี้บางทีก็แบบว่าฟังแล้วก็ฟังหูไว้หูนะ หรือได้ยินคำคมจากใครก็แบบฟังหูไว้หูนะ เนอะบางทีก็เขาก็ยืมกันต่อมาเนอะหรือบางคำคมมันก็แบบ ใช้ได้กับเราบางทีมันก็ใช้ไม่ได้เนาะหรือบางทีมันก็ อินนะตอนนั้นแต่เวลาผ่านไป5วันหรือว่า1วันก็ไม่อินแล้วนะคะแต่พี่ว่าอย่างหนึ่งที่มันจริงคือการแบบการขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย มัน เหนื่อยนะมันเหมือนหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะคือแบบ เข้าใจคำนี้ไหมเหมือนว่าถ้าเราจะแบบว่า อยากประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากขึ้นไปสู่จุดที่มันแบบที่เขาว่ากันว่ามันสวยงาม ไว้ มันก็จะมีความเหนื่อยอะที่แบบเนี้ยดูดิ เนี่ยบางคนก็อิน บางคนก็อินเก็ตมาสำหรับพี่อะพี่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าแล้วจุดที่เรารู้สึกว่ามันสวยงามอะ คือตรงไหนเพราะเอาจริงๆถ้าไม่มีผัวนะ ไปไหนละเดี๋ยวเมาพี่อะ จุดสวยงามพี่คือข้างล่างเลยค่ะ ข้างล่างเลยค่ะ ใกล้กระท่อมใกล้กระท่อมนั่งกินชาเดี๋ยวนางรู้ว่ามันเมาจากท่าทางนั่งกินชาใกล้กระท่อมอยู่แล้วก็อยู่บนพื้นราบนั่นคือจุดสวยงามละนั่นคือเป้าหมายของพี่เก็ตไหมคะดังนั้น ในการประสบความสำเร็จที่เปรียบเทียบเหมือนการปีนเขาที่จะขึ้นไปเนี่ยค่ะก็ ถามตัวเองว่าจุดชมวิวของเราอยู่ตรงไหน แต่วันนี้เนี่ยความสำเร็จของพี่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ให้ได้นะคะ ดังนั้นกูก็เลย เอาเลยค่ะ เป็นทริปที่เชื่อไหมคะ ถ้าเพื่อนชวนมาลังเลนิดนึงค่ะ นะคะ แต่เอาเหอะมันก็ต้องนั่นแหละ มันรักกันแหละค่ะนะคะ อุ้ยคุณสวยอยู่ เก็ตการแบบบ่นไปงั้นวะบ่นไปงั้นแต่ว่านึกออกปะความจริงก็โอเคอะแต่อยากจะบอกว่านั่นแหละคุณนะ จุดชมวิวในชีวิตของคนเราอะมันไม่เท่ากันนะเว้ยเฮ้อต่อก่อนนะ ผัวไปนู่นแล้ว เห็นหลัวพี่ไหมเอ่ย Where are you taking me today?
Where? Well, that's a good question. We're going for a wander on the ridge behind where we're staying. There are some ancient stone circles, which we may or may not find.
May or may not find.
There's also these ruined huts, which I think are from when there was mining up here.
เดี๋ยวนะ คุณเห็นไหมมีกระท่อมอยู่ ตั้งแต่ตอนที่บอกว่ามีการทำเหมืองเหรอ So
Main thing is it's a beautiful day, and if we go up, we should get good views.
Simple as that. ก็แค่นั้นนะคะเหตุผลของการมาเดินเล่น มาดูหิน ซึ่งสรุปสั้นๆ หินที่จะมาหาเนี่ยไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอ นะคะความ Game of Thrones ที่ว่า ปักหมุดไว้นะ ใครชอบอะไรแบบนี้นะ แต่ครั้งหน้าถ้าพี่มาอีกแล้วคุณเจอพี่ที่นี่ก็คือพี่จะอยู่แค่ตรงกระท่อมนะ คุณปักหมุดไว้นะ ถ้าคุณชอบอะไรแบบนี้นะคะโหน้องแกะ Hello อู้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถ้าแกะพูดได้ คุณคิดว่า เขาจะอยากหันมาบอกเราว่าอะไร พิมพ์มาหน่อยค่ะ ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องการใช้ภาษาใน channel ของดิฉัน แม้ว่าคนดูจะประมาณหลักหมื่นหลักพันนะคะ เมื่อกี้พอเปิดโอกาส ถ้าแกะพูดได้ คุณคิดว่าเขาจะพูดอะไรนะคะ ก็แฟนคลับใส่ไม่ยั้ง ยั้งตัวเองนิดนึงค่ะ ช่วยยั้งใจตัวเองนิดนึงให้ดูนะคะว่าดิฉันปีนเขาจริงๆให้ดูหนึ่งแว่นนะวิวด้านหน้านะและดู นี่ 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 พาดหัวรองวันนี้นะฮะ ลูกกอล์ฟลั่น ลั่นเก่ง ไม่ได้ถูกแฟนหนุ่มสวมเขาให้มาปีนเขา แค่เขาพูดว่า let's go ก็เก็บกระเป๋าแล้วพุ่งออกจากบ้านแล้ว ทุกคน ดิฉันพยายามจะโยนหินถามทางและกระซิบพี่พอลเรื่อยๆว่า ถึงยัง ถึงยัง เขาเลี่ยงที่จะไม่ตอบ และเดินไปเลยค่ะ สุดหู สุดลูกหูลูกตาไปเลย เป็นที่ที่ฉันบอกเลยนะ มึงบอกเลิกกูไม่ได้นะ จะมาบอกเลิกกูบนที่อย่างนี้ไม่ได้นะ กูไปต่อไม่เป็นเลยนะ พูดเลยนะ พูดเลยนะ พูดเลย เป็นที่ที่ต้องโรแมนติกเท่านั้นนะ ฉันยอมรับว่าดิฉันหิวมากมาเดินอะและที่สำคัญ เห็นอะไรก็อยากกินไปหมดดูดิ ตอนแรกมองผ่านแว่น นึกว่าเห็ด นึกว่า น่าจะเป็นลี่คู่นะคะ ของน้องแกะตัวเมื่อกี้เปล่า ถึงแล้วคุณ ตอนนี้หลัวกำลังถ่ายรูปเห็ดอยู่ เรื่องจริง ต้องมีโมเมนต์ที่เห็ดสำคัญกว่าเรา ต้องให้นะ เราจะมาเป็น โอ้ยจุดศูนย์กลางของจักรวาล ไม่ได้นะคุณนะ เขาถ่ายรูปเราถ่ายคลิปเราเดินเท่าไหร่นะ ให้เขาถ่ายรูปเห็ดบ้าง เขาอยู่ไหนแล้ว วันนี้ vlog ขิงข่าจบแค่นี้ ว้าย ดอก เดี๋ยวแป๊บนึง คุณ ต้นไม้ตำ โอ้ย ธรรมชาติอยากสื่อสารกับเรา เดี๋ยวนะ มานั่งบนหินเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจหรือเปล่าอะแป๊บนึงก่อน ลุกก่อนนะ ลืมขอ จริงๆ เห็นแบบนี้ นะคะ ก็รู้สึกว่าเราก็ต้องให้ความเคารพธรรมชาตินิดนึง เมื่อกี้กำลังจะปิดรายการ โอ้ ต้นไม้อะไรไม่รู้ตำเฉย ถึงแล้วฮะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถึงแล้วกับจุดที่วันนี้เราตั้งใจจะมาดู เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ก็คือตรงนี้ คนดูบอกว่าไม่เห็นต่างจากจุดที่พี่ปีนขึ้นมาเลยค่ะ ลูกกอล์ฟยืนยันว่าต่าง เพื่อให้เกียรติหลัวนะฮะ เรามาดูหินเก่าแก่เหล่านี้นะฮะ ลาก็ลาไม่ได้นะ คือจริงๆจะบอกว่า อ่ะ ถึงที่หมายใช่ไหม แล้วจะบอกว่าวันนี้จริงๆเรามาดูแบบเนี่ย สิ่งนี้ ซึ่งอันเนี้ย พี่ก็ไม่ได้มีความรู้พี่ยอมรับตรงๆแต่ว่ามันดูมีความขลังมากเลยอะหินที่วางนะฮะเป็นวงกลมแบบเนี้ยล้อมเป็นวงกลมนะดูเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอะไรสักอย่างในสมัยก่อนนะดูมีความขลังมากก็ดูสถานที่ที่ตั้งอยู่สิคือพี่อ่ะก็จะเห็นแต่ในหนังพี่เคยดูหนังเรื่องนึงมาที่เหมือนนางเอกไปเจอลักษณะของหินแบบเนี้ยเข้าใจคำนี้ปะแล้วก็ <laughs> เหมือนนางก็ไปแตะหินอะไรสักอย่างแล้วก็สุดท้ายเกิดการแบบเดินทางย้อนเวลากลับไปในยุคเก่ามากดังนั้นพี่ไม่เสี่ยงพี่จะไม่เอามือไปแตะโดนหินหรืออะไรพี่กลัวเลยกลัวย้อนเวลากลับไปเลยเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปเป็นนางเอกในยุคเก่าแล้วไงเราเป็นนางเอกในยุคนี้ของเราในเรื่องราวของเราคือจบนะคะเมื่อกี้เดินเจอแกะไปไหนล่ะเต็มเลยแล้วแกะหนีไปนะฮะหลัวหันไปคุยกับแกะว่า Don't be afraid we are vegetarian ยังไม่จบมาถึงจุดหมายหลัวก็ยังไปต่อยังไม่จบขึ้นไปให้สุดเอาให้สุดทางเดียวที่อยากไปตอนนี้คือทางลงอยากกลิ้งลงไปเลยแต่อันตรายแล้วกลัวแกะมากมายจะหันมาสมเพชเต็มไปหมดนั่นน่ะแกะนั่นน่ะอยากนั่งพักก็ไม่มีที่นั่งเพราะทุกที่มีขี้แกะรอบบริเวณขี้แกะ360องศาแล้วผัวหายไปแล้วเลยจะตะโกนให้คนช่วยก็ไม่ได้ไม่มีเสียงเอ็กโคเพราะอยู่ในที่โล่ง Help ผัวก็ไม่มาจบดิฉันประกาศกร้าวเลยนะคะดิฉันขอจบการปีนเขาวันนี้นะคะดูท่ามกลางสิ่งที่ดิฉันอยู่ค่ะถ้าหลัวชวนไปปีนลูกอื่นไปเองแล้วนะคะดิฉันขึ้นมาจากนู่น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 ดิฉันขึ้นมาจากไหนคะดิฉันขึ้นมาจากนู่นคุณค่ะคุณนั่นแหละค่ะที่ดิฉันจากมาแล้วค่ะ
So, do you know a trick to make going uphill and downhill easier? If you zigzag, walk in a zigzag, and bigger zigzags, more gently, take your time. If you go fast, you'll fall over. Yeah. And then you're walking a more gentle slope.
Yeah. Often the path will do that anyway. But we're slightly off the path now, taking a bit of a shortcut. Yeah, cool.
Like this?
Yeah.
วันนี้ลาแล้วกับ vlog ขิงข่านะคะ โอเค จุดหมายปลายทางสำคัญพอๆกับการเดินทาง ถูกปะวะจำเขามา ช่างมันเถอะลาแล้วค่ะนะคะ ถ้าชอบพิมพ์กุ๊กกูมานะคะ ไม่ชอบออกเลยค่ะแยกย้าย ตอนนี้น่าจะประมาณ 50 วิวแล้วกันนะ 50 วิวเพื่อต้องถึงปีนเขาทั้งทีขอ 50 วิว วันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
Oh. <laughs> Where are you going?
<laughs> Home home.